รู้ยังสบู่สีเขียวใช้สระผมดี สบู่งาดำมะกรูดหอมสบู่สีเขียวเนี่ยนะครับมีส่วนผสมสำคัญคือน้ำมันมะกรูดจึงใช้สระผมแทนแชมพูได้ช่วยลดอาการคันศีรษะลดรังแคใช้คู่กับครีมนวดผมมิสดีสีอะไรก็ได้จะทำให้ผมสลวยสวยงามจนเพื่อนถามนอกจากนั้นมะกรูดยังช่วยฆ่าเชื้อราบรรเทาปัญหาผิวหนังเช่นลดอาการผื่นคันดับกลิ่นกายนอกจากนี้ยังช่วยผลัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ช่วยให้ดูสดใสผ่องพรรณจนแฟนทักเลยทีเดียว ยังมีน้ำมันงาดำช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่มอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมสำคัญซึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อโรคและสมานผิวสรุปก้อนเดียวคือคุ้มได้ทั้งสบู่ถูกายฟอกหน้าและยาสระผม มิสเตอร์ดีทุกก้อนเป็นสบู่ธรรมชาติปราศจากสารฟอกขาวและสารเคมีอันตรายที่อาจสะสมในระยะยาวรักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสเตอร์ดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักประชาชนที่เคารพครับนี่คือรู้ทันคันปากประจำวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ
ยุบซะดียุบซะดีกว่า ยุบสภามาเลือกตั้งใหม่ คนดีๆเลือกเอาเข้าไป คนจังไรอย่าเอาไว้ทำพัน เสียงจากปวงประชา
ความงัวยังไม่ทันหายความควายก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วสำหรับกระแสเรื่องความแตกร้าวของพรรคพลังประชารัฐ นะฮะ ก่อนหน้านี้ นะความยังไม่ทันสิ้นกลิ่นดีก็คือเรื่องของการยกพวกออกมาจากพรรคพลังประชารัฐของกลุ่มนายธรรมนัส นะครับแล้วก็ตามด้วยกระแสความแตกร้าวในพรรคพลังประชารัฐเต็มไปหมดท่านผู้ฟังครับสสกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กำลังติดต่อนะหาพรรคอยู่เป็นกระแสที่เรียกว่าได้ยินกันอย่างบางๆมาตลอดเวลา นะครับแล้วก็เรื่องของกลุ่มพลังชนเนี่ยจริงๆแล้วนะท่านผู้ฟังครับมันเป็นเรื่องที่ได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันความขัดแย้งระหว่างนายสุชาติชมกลิ่นกับสนธยาคุณปลื้ม นะครับก็อย่าลืมว่าขณะนี้กลุ่มพลังชนเนี่ยเขามีโควต้ารัฐมนตรีจริงๆเนี่ยแต่เดิมที่เดียวเองนะฮะ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าในรัฐบาลนายประยุทธ์เนี่ยมีรัฐมนตรีที่อยู่ในสังกัดพลังชนหรือกลุ่มชลบุรีเนี่ย อยู่ในรัฐบาลนายประยุทธ์เนี่ยสองกระทรวงด้วยกันนั่นคือ1นายสุชาติชมกลิ่นนะฮะซึ่งอยู่ในกระทรวงแรงงานและอีกคนหนึ่งก็คือนายอิทธิพลคุณปลื้มอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมนะกลุ่มนี้นะฮะมี2เก้าอี้รัฐมนตรีแล้วขณะนี้ นะฮะ2เก้าอี้รัฐมนตรีนี้นะครับกำลังตีกัน <laughs> จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับนี่คือกระแสของครม.แตก <laughs> ตามมาด้วยนะครับไม่ใช่แค่พรรคพลังประชารัฐจะพังเท่านั้น ย้อนเรื่องกันก่อนนะเรื่องของเรื่องอยู่ดีๆนะครับ ภูเขาไฟก็ระเบิดปะทุขึ้นมาเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ นายสนธยาคุณปลื้มนะครับซึ่งขณะนี้เป็นนายกเมืองพัทยาแล้วก็ประกาศตัวนะครับว่าพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ปรากฏกำลังเตรียมการเลือกตั้งนายกพัทยาอยู่เนี่ยนะครับก็ หาเวลาว่างมาโพสต์ Facebook นะครับโดยเล่าถึงเรื่องหมา หมาตัวหนึ่ง <laughs> นะหมาตัวหนึ่งช่วงนี้หมากำลังฮิตนะครับเรื่องไอ้แม็กยังไม่ทันจบตอนนี้นะก็เป็นเรื่องหมาจังหวัดชลบุรีอีกแล้ว ก็บอกหมาเนี่ยที่เลี้ยงดูมายาวนานขนาดนี้เริ่มก้าวร้าว นะครับ เริ่มไม่เห็นหัวผู้หลักผู้ใหญ่ เริ่มไปกันใหญ่ปีกล้าขาแข็งแล้วหรืออย่างไรโดยประมาณนี้นะครับ ไม่ลดลาวาศอกวันที่18วันรุ่งขึ้นนะครับหมาก็ปรากฏตัวนั่นก็คือนายสุชาติชมกลิ่นนะก็ออกมานะโพสต์โต้ตอบบอกว่าไอ้เรื่องหมาเนี่ยนะ มันมีแต่หมา นะครับถูกทิ้ง ไอ้หมาทิ้งเจ้าของจริงๆนะมันก็มีแต่ไอ้แม็กเท่านั้น <laughs> แต่หมาส่วนใหญ่นี่นะ หมาส่วนใหญ่ได้ถูกเจ้าของทิ้งนะครับ แล้วทีนี้มันมีคนมาเก็บไปเลี้ยงไปอยู่บ้านใหม่ไปอุ้มชูดูแลเนี่ยหมาผิดเหรอประมาณนี้นะฮะและสุดท้ายตบจบด้วยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็คือ ระวังเจ้าของหมาอาจจะเสียหมาเสียเองโอ้โหอันนี้แรงนะฮะทุกคนครับ ที่บอกว่าแรงเนี่ยก็เพราะว่าถ้าย้อนประวัติไปดูนายสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะครับที่มาที่ไปของเขาเนี่ยถ้าไม่มีกลุ่มพลังชลวันนี้ก็คงไม่มีสุชาติชมกลิ่น ดังนั้นดังนี้ก็คือว่าคนที่เหมือนกับว่า นะเลี้ยงดูอุ้มชูกันมาวันนี้เนี่ย มาด่าผู้มีพระคุณนะมาด่าคนที่เคยให้โอกาสตัวเองว่าอาจจะเสียหมาเนี่ยผมว่าแรงนะ แรงแบบนี้โดยเฉพาะกลุ่มพลังชลเนี่ยนะมันไม่ธรรมดานะเขาลูกหลานกำนันเปาะนะครับนักเลงเก่านะ นะเขามี นิสัยนักเลงอยู่ตรงนี้นะชาได้หยามไม่ได้นะพูดแบบนี้ มีเพื่อนๆใน Facebook นะครับออกมาถามผมว่าจะเหมือนกำนันยูนไหม <laughs> บอกไม่เหมือนโอ้ยนี่มันสมัยไหนแล้วนะครับคงไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวย้อนเล่าเรื่องไปก่อนได้ไหมครับก็คือ เรื่องกำนันเปาะก่อนนะ คือก่อนจะมีกลุ่ม พลังชลเนี่ยถ้ามันก็ต้องเข้าใจว่ารากเหง้าแต่เดิมเนี่ยก็คืออิทธิพลของกำนันเปาะ เราก็รู้จักดีนะว่ากำนันเปาะในสมัยก่อนเนี่ยมีอิทธิพลขนาดไหน นะทีนี้กำนันเปาะเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่มีอิทธิพลขึ้นมาในภาคตะวันออกเนี่ยก็ประมาณปี 2520 2522 ประมาณนั้นนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ตรงนั้นน่ะกำลังมีสงครามชายแดน ก็คือมีเขมรนะครับเขมรแดงเขาถอยร่นจากการต่อสู้กับเวียดนามเนี่ย มาประชิดชายแดนไทยเวียดนามก็กำลังจะบุกไทย ชายแดนตอนนั้นกำลังตึงเครียดนะในภาวะสงครามนะครับซึ่งแน่นอนพอเกิดอย่างนี้ขึ้นครับก็เป็นหน้าที่ของกองกำลังหลัก นะก็คือบูรพาพยัคฆ์นั่นแหละถ้าฟังพอพูดอย่างนี้ปั๊บต้องเริ่มจะเข้าใจแล้ว บูรพาพยัคฆ์ก็เข้าไปดูแลชายแดนตรงนั้นนะครับ กลุ่มหนึ่งแหละครับที่กำลังเริ่มก่ออิทธิพลขึ้นก็คือกลุ่มนายประวิตรนี่แหละ3 ป.นี่แหละก็เริ่มสร้างอิทธิพลในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกันไม่ได้สร้างอิทธิพลแค่การทหารเฉยๆนะฮะ เป็นมีการสร้างอิทธิพลนอกรอบด้วยนะฮะ เช่นการเข้าไปดูแลไม้เถื่อนนะฮะที่เขมรแดงเขาตัดแล้วก็เอามาขายนะฮะบางทีก็มีอาวุธเถื่อน บางทีก็มีน้ำมันเถื่อนบางทีอะไรเถื่อนๆนี่นะมันก็ข้ามไปข้ามมาตรงชายแดนก็อยู่ในการดูแลของบูรพาพยัคฆ์นี่แหละท่านผู้ชมครับและคนที่มีอิทธิพลในช่วงเวลานั้นในพื้นที่ตรงนั้นนะก็หนีไม่พ้นกำนันเปาะนะครับซึ่งเริ่มต้นธุรกิจตัวเองด้วยการสร้าง เรื่องของธุรกิจประมง ธุรกิจมันก็เป็นเรือใช่ไหมเดินไปเดินมาระหว่างกัมพูชากับไทยท่านมันก็นึกภาพเอาแล้วกัน นะจากนั้นก็ขยายอิทธิพลมาเรื่อยทำให้รากเหง้าแต่เดิมเนี่ยของกำนันเปาะกับประวิตรเนี่ยนะครับก็หนีไม่พ้นที่จะรู้จักสนิทสนมคุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนะจนกระทั่งนี่แหละครับกำนันเปาะมาเสื่อมอิทธิพลลงก็เพราะว่าเรื่องของการคดีจ้างวานฆ่ากำนันยูน นั่นแหละ นะครับก็เป็นคดีขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวจนกระทั่ง กำนันเปาะต้องหนี นะครับแล้วหลบหนีไปตั้งแต่ปี จำไม่ได้2540 กว่าๆใช่ไหมครับประมาณนั้น46 48ก็หนีมาตั้งแต่ตรงนั้น นะครับทำให้อิทธิพลของกำนันเปาะนี่เสื่อมลง ทีนี้ก็กลายเป็นรุ่นลูกแหละครับนะฮะสนธยาคุณปลื้มอิทธิพลคุณปลื้ม อะไรเหล่านี้ลูกมี5คนนะก็ขึ้นมาสานต่อธุรกิจของคุณพ่อแต่ทีนี้พอรุ่นลูกเนี่ยก็พยายามจะทำให้มันถูกต้อง นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่หันหาเข้าไปก็คือเรื่องของการเมือง ก็เกิดกลุ่มพลังชนขึ้นในปี 2554นะครับ ทีนี้ กลุ่มพลังชนในปี 2554 เนี่ยฮะบังเอิญเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดกันระหว่างเสื้อแดง นะครับกับเนี่ยนะฮะกับเสื้อกับนกหวีดใช่ไหมฮะกับเสื้อเหลืองอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าปี 53 นี่เพิ่งโดนทหารยิงมาเกลียดทหารเข้าไส้เลย นะปรากฏการเลือกตั้งปี 54 เนี่ยแหละครับ พรรคพลังชนก็ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา ร่วมรัฐบาลกับคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็หาเสียงนะครับว่าสนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์ว่าอย่างนั้นก็ได้รับเลือกกันเข้ามาจนกระทั่งมาประกอบเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับสุดท้ายยิ่งลักษณ์โดนรัฐประหารนะครับนายประวิตรก็กลับเข้ามา สู่ เส้นทางการเมืองอย่างเปิดเผย ทีนี้นะครับก็มีการไปทาบทามกลุ่มพลังชนเนี่ยให้เข้าพรรคพลังประชารัฐทีนี้รุ่นลูกเนี่ย นะเขาก็เกรงใจ นะคุณพ่อนะอันนี้ก็คือว่าอิทธิพลเชื่อมโยงกันมาแต่ก่อนนะฮะ ก็เกรงใจคุณพ่อการเลือกตั้งปี 62 ก็จังหวะเดียวฮะที่ กำนันเปาะก็เสียชีวิตพอดีเหมือนกันช่วงเวลานั้น อ่ะก็โอเคฮะเนี่ยครับพลังชนก็เดินหน้าเข้าร่วมพรรคพลังประชารัฐยกทีมกันเข้ามา แต่ไม่ได้เอาพรรคสลายลงไปอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าสลายพรรคแล้วยกพรรคเข้ามาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดไม่ใช่ฮะ พรรคพลังชนเนี่ยก็เดินหน้าต่อไปอีกครับต่อไปเรื่อยๆโดยสัญญาที่มีกับนายประวิตรก็คือว่า1สมัยเท่านั้น ทีนี้การเลือกตั้งปี 62 พอพลังชนเนี่ย นะครับเข้าไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐแต่มันก็นึกสภาพออกนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่ากลุ่มบ้านใหญ่แสนสุขเนี่ย ไม่ได้รับการเลือกตั้งเลยทั้ง3เขตซึ่งแน่นอนทั้ง3เขตนั้นอย่างเช่นพัทยาบางละมุงนะฮะศรีราชาเหล่านี้ เป็นเขตของคนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านใหญ่แสนสุขเรียบร้อยครับนะฮะสอบตกทั้ง3เขตกลายเป็นว่ากลุ่มที่ไม่ได้สอบตกก็คือกลุ่มสุชาติชมกลิ่นและอีกเพื่อนๆอีก2คนก็รวมเป็น3เขตส่วนเขต8ของชลบุรีเนี่ยเขามี8เขตนะเขต8เนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่ม แยกออกไปคือสัตหีบนั่นคือพื้นที่ของทหารเรือ ก็เป็นอิทธิพลของนายประวิตรนะครับแล้วก็เพื่อนตรงนั้นก็สนับสนุนจนเขต8ได้รับชัยชนะขึ้นมาสรุปง่ายๆว่าการเลือกตั้งปี62เนี่ยมันเกิดรอยร้าวขึ้นระหว่างกลุ่มสุชาติและก็กลุ่มบ้านใหญ่แสนสุขเพราะว่าบ้านใหญ่แสนสุขสอบตกนายสุชาติสอบได้นายสุชาติก็ถือว่าตัวเองเนี่ยเก่งเจ๋งในพื้นที่ชลบุรีเนี่ยบ้านใหญ่ยังสู้กูไม่ได้นะครับต้องบ้านเสี่ยแฮงเท่านั้นก็เกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านฟังครับตอนตั้งรัฐบาลนายประยุทธ์ปี 62 ปรากฏว่ากลุ่มพลังชลเนี่ยได้โควต้ารัฐมนตรี1ตำแหน่ง กลายเป็นว่า1ตำแหน่งของรัฐมนตรีนั้นน่ะ ตกไปอยู่ในมือของอิทธิพลคุณปลื้มซึ่งเป็นสสสอบตก ของพลังชล เห็นไหมสุชาติจะรู้สึกยังไงล่ะครับสุชาติก็บอกเฮ้ยอะไรนะผมนี่สินะฮะเจ้าของพื้นที่ตัวจริงทำไมผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีทำไมกลายเป็นว่าคนสสสอบตกดันได้เป็นรัฐมนตรีอย่างนี้ไม่แฟร์ สุชาติก็โพสต์อย่างที่เห็นนั่นแหละครับนะฮะหาว่าบ้านใหญ่ไม่รักษาคำสัญญา นะครับก็คือตรงนั้นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั่นแหละนะครับซึ่งกลายเป็นของนายอิทธิพลคุณปลื้มนะ ก็นายสุชาติก็คงจะเก็บความเจ็บแค้นตรงนี้เอาไว้มาเรื่อยๆจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในรัฐบาลนายประยุทธ์ก็คือกลุ่มของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ มีปัญหากับนายจตุมงคลก็คือหม่อมเต่า สุดท้ายนะฮะก็ขอย้ายกระทรวงนะฮะเปลี่ยนโควต้าตัวเองกระทรวงแรงงานก็ว่าง ทีนี้นะฮะคงจะได้รับการสนับสนุนจากนายกลุ่มนายสุเทพด้วยนะครับแล้วก็ตัวสำคัญก็คือนายประยุทธ์ นะฮะเห็นว่านายสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะฮะโอ้โหซื่อสัตย์นะครับกับนายกรัฐมนตรีดีเหลือเกิน ก็เลยแต่งตั้งนายสุชาติชมกลิ่นให้รับรางวัลในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในโควต้าของนายประยุทธ์นะครับ นะ ทีนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานซึ่งจริงๆแล้วมันใหญ่กว่ารัฐมนตรีวัฒนธรรมสุชาติชมกลิ่นนี่ก็โอ้โหท่านมังครับพอได้เช่นนั้นแล้วเนี่ยโหตายแล้วนะฮะตายแล้วท่านมังครับ ติดปีกใหญ่โตเลยทีนี้นะฮะไม่เห็นหัวกระบาลใครต่อใครอีกแล้วในพลังชลนะจุดแตกหักนี่มันมาตกเอาปีเนี่ยครับปีที่แล้วเนื่องจากว่ามันมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ก็มีการแก้ไขจากบัตร เลือกตั้งใบเดียวเป็น2ใบ นะแล้วก็แบ่งเขตใหม่จาก350เขตเป็น400เขต ยุ่งยังไงใช่ไหมครับก็ถ้าก็แบ่งเขตจาก350เป็น400ทีนี้ตัดมาที่ชลบุรีแต่เดิม มี8เขต นะครับพอเลือกตั้งใหม่ครั้งหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็น10เขต จะต้องมีเขตเพิ่มอีก2เขตทีนี้ใช่ไหมครับการจัดสสลงใน10เขตเนี่ย มันจะเอาคนเดิมเฉยๆหมดทั้ง8คนมันก็ไม่พอถูกไหมมันก็ต้องมีอีก2คนเพิ่มต้องมีจัดมีเกลี่ยพื้นที่อิทธิพลของตัวเองใหม่ ทีนี้มันก็มีปัญหาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็มีข่าวลือว่าเฮ้ย มีคนจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ10เขตโดยที่พลังชลเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนายสนธยากุลปลื้มบอกยังไม่รู้เรื่องเลยฉันยังไม่ได้จัดทำไมเกิดมีคนจัดขึ้นมาไปไปมามาหนีไม่พ้นข่าวลือนี้มันออกมาจากกลุ่มของนายสุชาติชมกลิ่น แต่ศึกครั้งนั้นก็ช่างมันไปเรียกว่าที่นายสนธิยาบอกว่าเป็นเรื่องของหมาเห่า นะหมาเห่าก็อย่าไปว่าอะไรมัน ก็เป็นเรื่องของข่าวลือก็โยนโทษสื่อกันไปนะก็จบไปนั่นหนึ่งยกสุดท้ายเนี่ยครับมาขึ้นปีใหม่หลังจากนายธรรมนัสออกจากพรรคพลังประชารัฐนาย สุชาติชมกลิ่นก็ขึ้นเป็นว่าเขาเรียกว่ารักษาการผู้อำนวยการพรรคใช่ไหมครับเนื่องจากว่ามีการปรับโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐใหม่นายประวิตรก็หนุนสุชาติเลยสุชาติอยากเป็นสุชาติอยากใหญ่สุชาติโอ้โหสุชาตินี่ใหญ่โตมโหฬารแล้วขณะนี้เป็นสสที่มีรากลึกนะมีอิทธิพลทางการเมืองสูงก็เหมาะจะเป็นนะ รักษาการผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐนะครับประวิตรก็หนุนครับทั้งนั้นที่รู้ว่าสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็เป็นเด็กนายประยุทธ์นั่นแหละนะก็หนุนอยากเป็นก็ให้มันเป็น ทีนี้พอเป็นแล้วเนี่ยนะครับต้องครับเขาเรียกว่าติดปีกนะ <laughs> ติดปีกแถวบ้านผมเรียกโอบหมาเข้าป่าอ้อนะครับไอหมาเวลามันเข้าป่าอ้อมันหลงแล้วก็ไปไม่ถูกนะฮะ แต่เดิมมันก็หลงอยู่แล้วดันตูดมันให้หลงหนักเข้าไปใหญ่ปรากฏว่าคราวนี้พอเป็นผู้อำนวยการนะฮะพรรคพลังประชารัฐก็นะใหญ่โตจะวาง เรียกว่าสสในเขตชลบุรีด้วยตัวเองนะครับก็คิดว่าเขตนี้จะต้องเป็นอิทธิพลของสุชาติชมกลิ่นจบแล้วนะบ้านใหญ่แสนสุขจบเป็นพวกล้าสมัยเป็นพวกไม่ใช่แล้วนะวันนี้เนี่ยคนเขานิยมประยุทธ์กันคุณเข้าใจใช่ไหม ประกอบกับนะครับบ้านใหญ่แสนสุขเนี่ยเขามีสัญญาหนึ่งสมัยถูกไหม ก็มีข่าวว่ากลุ่มพลังชลเนี่ยเขาจะย้ายพรรคนะครับหลังจากที่ครบกำหนดสัญญาหนึ่งสมัยเนี่ยไปอยู่พรรคสร้างอนาคตไทย ซึ่งเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วพรรคนี้มันก็ไม่ใช่พรรคใครนะก็เป็นพรรค เรียกว่า ชัดเจนว่าเป็นพันธมิตรของนายประยุทธ์แน่ๆเพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มสนธิรัตน์นะครับแล้วก็อุตมะไอ้สองคนนี้ก่อนจะลาจากพรรคพลังประชารัฐก็เข้าไปกราบเข้าไปลานายประยุทธ์แล้วก็เดินออกไปพร้อมกับนายสมคิด กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่นายประยุทธ์สนับสนุนทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าทุกวันนี้นะครับประกาศว่า ไม่เอาประยุทธ์เพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของเขาที่จะใช้การเลือกตั้งหลอกล่อประชาชนนะครับให้เลือกพรรคตัวเองทีนี้พลังชนเนี่ยถ้าอยู่ พลังประชารัฐต่อไปเนี่ยนะครับเลือกตั้งสมัยหน้าสูญพันธุ์แน่เพราะอย่างที่บอกให้ฟังว่านี่คือเขตอิทธิพลของคนเสื้อแดง นะถ้าบ้านใหญ่แสนสุขยังจะลงในพื้นที่โดยพรรคพลังประชารัฐแบบนี้อีกมันก็จะเหมือนครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาพรรคนะก็พรรคที่อยู่ตรงกลางที่สุดก็เนี่ยนะพรรคสร้างอนาคตไทยเขาก็ลือแบบนั้นแต่สนธิยาคุณปลื้มเนี่ยยังไม่ได้รับปากเรื่องนี้นะครับยังออกมาปฏิเสธข่าวว่ายังไม่มีความคิดที่จะไปอยู่พรรคไหนอันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตซึ่งยังไม่ถึงการเลือกตั้ง ก็ยังไม่รู้แต่สิ่งเหล่านี้ประกอบกันนะครับก็กลายเป็นแรงส่งเสริมให้สุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะครับ ตัดสินใจกล้าหาญที่จะวางคนของตัวเองโดยลืมบ้านใหญ่แสนสุขไปได้เลยครับเพราะว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในสายตา ทีนี้พอข่าวเรื่องนี้ออกมาว่ามีการวางตัวเช่นนี้นะครับสนธิยาคุณปลื้มก็ โทรศัพท์หานายประวิตร <laughs> แทนที่นายประวิตรนะจะพูดให้ ไฟมันเบาลงปรากฏว่าคำพูดที่ออกมาจากปากนายประวิตรก็คือ ก็มันอยากสร้างอาณาจักร ก็ปล่อยมันไปเถอะ อย่าไปสนใจมันไปเลย เด็กมันอยากโต ประวิตรตอบมาแบบนี้นะมันครับ ปรากฏสนธยาก็นี่แหละครับ เป็นยังไงล่ะ ก็กลับมาโพสต์เฟซบุ๊กอย่างที่เห็น นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านฟังเรื่องราวบนผิวน้ำอย่างนี้แล้วลองมองลึกไปกว่านี้นะมารู้ไหมครับว่าตัวแสบที่สุดคือใคร ท่านฟังครับ นายสุชาติชมกลิ่นเนี่ยถ้าไม่ได้รับแรงหนุนจากนายประวิตรเนี่ยนะ ไม่กล้าถึงขนาดนี้หรอก นะครับไม่กล้าถึงขนาดนี้ นั่นนะเบื้องลึกเนี่ยผมเชื่อเลยครับแม้กระทั่งตอนที่สนธิยาโทรไปคุยกับนายประวิตรเนี่ย เราก็เห็นว่าประวิตรไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ นะครับแต่แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเปิดไฟเขียว ให้นายสุชาติชมกลิ่นเนี่ย นะครับไปวางตัวสส10 คนในจังหวัดชลบุรีเช่นนั้นกลับไปบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายสุชาติชมกลิ่นเนี่ยอยากจะทำเอง อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะสร้างอาณาจักร ที่จังหวัดชลบุรี สุดท้ายมาถึงตรงนี้ท่านฟังเห็นไหมครับว่า ใครที่มันเป็นตัวแสบที่สุดในเกมนี้ การทับที่ตรงนี้ประวิตรรู้ดีครับผมเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับผมก็รู้ว่าปล่อยสุชาติชมกลิ่นทำแบบนี้เดี๋ยวมันก็ต้องทะเลาะกัน นะครับแล้วถ้าจะทำ นะประวิตรต้องเป็น คนออกหน้า เป็นหน้าเสือในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้แต่ประวิตรไม่ได้ทำปล่อยให้สุชาติชมกลิ่นวางตัว10 คนแบบนี้ทับที่ชลบุรีเต็มๆเขาก็ตีกันพอตีกันโทรหานายประยุทธ์ นายประวิตรว่าไงผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้นะไอ้นั่นมันอยากสร้างอิทธิพลของมันเองก็ตามใจมัน นะโยนแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่มันเสี้ยมให้เขาทะเลาะกันชัดๆถูกไหมท่านผู้ชมครับ แล้วถ้ามองให้ลึกไปกว่านี้ ไอ้ตัวแสบตัวนี้ไม่รู้ไม่รู้มันรู้ทุกอย่างนั่นแหละท่านผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ทำมันไม่รู้ ขณะนี้ประวิตรเนี่ยทำตัวเหมือนกับ เขาเรียกว่า เล่นสองหน้า นะครับหน้าหนึ่งก็ชักอีกหน้าหนึ่งก็ดึง ฝ่ายหนึ่งก็สนับสนุนธรรมนัสสนับสนุนอนุทินให้เดินทางนี้ในขณะตัวเองก็นะประนีประนอมนะอ้อล้อกับนายประยุทธ์ดึงประยุทธ์เอาไว้แต่ขณะเดียวกันก็ตัดทางเดินประยุทธ์ไม่ให้เดิน เล่าไปแล้วนะครับว่าเจตนาของเขาคืออะไร อย่างเช่นกรณีของนายสุชาติชมกลิ่นกับสนธยาคุณปลื้มครั้งนี้ถ้ามันสังเกตว่าพลังชนเนี่ย นะครับเขาก็มีข่าวว่ากำลังจะออกไปอยู่กับพรรคสร้างอนาคตไทยซึ่งพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยเบื้องหน้าบอกไม่เอานายประยุทธ์แต่เบื้องหลังท่านก็ฟังก็คงจะนึกออกนะว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่สนับสนุนนายประยุทธ์อย่างแน่นอน ส่วนนายสุชาติชมกลิ่นนะครับก็แน่นอนก็เป็นลูกหม้อลูกสมุนลูกกระแป๋งนายประยุทธ์แน่ๆกลุ่มนี้ก็กำลังจะสร้างพลังชนในพื้นที่ใหม่กลุ่มใหม่นะครับเป็นอิทธิพลที่อยู่ในพื้นที่ชลบุรีเป็นกลุ่มใหม่ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ทั้งหมดทั้งปวงสาวไปสาวมาก็สนับสนุนนายประยุทธ์ทั้งคู่ตีกันแบบนี้พังทั้งคู่ใครเป็นคนเก็บประโยชน์ <laughs> อ่ะโอเคนะท่านผู้ชมครับไอ้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยนะท่านผู้ชมครับต้องขอบอกว่า มึงตัวแสบที่สุดเลย
ยุบซะทียุบซะดีกว่า
เข้าสู่ช่วงสวัสดีมิสเตอร์ดีนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นช่วงที่จะนำความคิดเห็นของลูกค้าผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ความจริงไอ้รีวิวอย่างนี้เนี่ยมีเยอะทีเดียวนะครับเขียนเข้ามาเยอะมากนะตอนนี้ผมสะสมไว้เต็มเก๊ะเลย <laughs> เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะหยิบออกมาทำคลิปเนี่ยก็ค่อยๆทยอยนะครับทำกันไม่ทันนะครับวันนี้เป็นรีวิวของคุณเจเล็กยำนะครับเธอก็เขียนมาบอกอย่างนี้ครับว่าสวัสดีค่ะคุณโดงนะฮะ ดิฉันติดตามคุณมานาน แรกๆก็ไม่คิดว่าสบู่และยาสระผมจะวิเศษและมหัศจรรย์ขนาดนี้นี่ <laughs> ฟังแล้วปลื้มนะฮะ คุณเจเล็กยำยังเล่าอีกนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่าย อันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์มิสดีแล้วครับเพราะเป็นธรรมชาตินะครับ นะมีโอกาสที่จะแพ้เนี่ยน้อยมากนะครับ และยังเล่าต่ออีกว่าปัญหาของเธอเนี่ยคือที่แขนมีกระและก็ฝ้า จุดดำใหญ่เยอะมากนะครับก็ไปหาหมอไปทั่ว นะเล่าอย่างนี้นะไม่หาย ไปหาหมอคือไปหาหมอต้องรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับ คือถ้าไปหาแล้วก็ผ่านๆอย่างนี้อาจจะไม่ใช่หมอเฉพาะทางหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะหายยากหน่อยนะครับ แต่คุณเจเล็กยำเนี่ยบอกว่า พอดีเนี่ยนะครับจะเดินทางนะไปออสเตรเลีย มันหนาวมากก็เลยตัดสินใจซื้อสบู่และแชมพูไปใช้ <laughs> เห็นสบู่จะบูมิสเตอร์ดีเป็นเสื้อหนาวเลยฮะ <laughs> นะพออากาศหนาวก็จะซื้อไปใช้ <laughs> นะแต่จริงๆแล้วในมุมกลับกันเนี่ยนะ แชมพูแล้วก็สบู่เนี่ยจะมีก็เรียกว่า shea butter ผสมอยู่นะครับอันนี้จะช่วยกรองแสงนะฮะโดยเฉพาะสบู่เนี่ยใช้ที่ผิวไปที่อย่างออสเตรเลียอะไรนะมีแดดจัดๆเนี่ยนะครับมัน ก็ใช้เนี่ยนะครับสบู่เนี่ยใช้นะก็จะมีคุณสมบัติของ shea butter ที่ก็ไปเคลือบผิวป้องกัน UV อะไรอย่างนี้นะช่วยได้นะช่วยได้ นอกจากเรื่อง UV แล้วเนี่ยนะครับ shea butter เนี่ยยังมีคุณสมบัติที่จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นโดยเฉพาะในสภาพอากาศที่แห้งนะหรืออากาศหนาวเย็นนะซึ่งมีความชื้นน้อยเนี่ยท่านครับการใช้สบู่มิสเตอร์ดีหรือว่าแชมพูของมิสเตอร์ดีเนี่ยจะช่วยปกป้องผิวหนังแล้วก็เส้นผมของท่านจากสภาพอากาศแห้งได้ดีทีเดียวนะครับท่านฟัง <laughs> ไอ้เรื่องเสื้อหนาวผ้าห่ม <laughs> ผมล้อเล่นนะ เจ๊เล็กยำคงเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่คุณเจ๊เล็กยำเนี่ย เขียนเข้ามาก็คือบอกว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยนะฮะไอ้ฝ้าเนี่ยที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นจุดดำใหญ่เนี่ยนะหายหมดเลยครับ แล้วก็กระก็เริ่มจาง นะครับ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะครับท่านผู้ฟังครับก็คือว่าคนที่ใช้เนี่ยเขียนมาเล่าแบบนี้จริงๆแล้วก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่างนะเพราะฝ้ากับกระเนี่ยมันมี สาเหตุของการเกิดเนี่ยเยอะ นะแต่ของคุณเจเล็กยำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดเพราะอะไรนะ แต่ถ้าเกิดขึ้นเพราะว่าผิวเก่าเนี่ย มันคล้ำนะครับ แล้วก็ต้องการลอกผิวใหม่อันเนี้ยสบู่มิสดีช่วยได้แน่นอนนะครับ อ่ะ ก็คุณเจเล็กยำก็บอกว่าสบู่มิสดีสามารถทำให้ ฝ้าและก็จุดด่างดำของเธอเนี่ยหายไปได้จริงๆนะครับ ส่วนแชมพูนะครับ ก็บอกว่าพอใช้แชมพูแล้วก็มีอาการเรียกว่าลูกผมเนี่ยเกิดขึ้นใหม่มาก นะครับแล้วบอกไม่ต้องใช้ครีมนวดเลยและไม่ต้องใช้เจลใส่ผมด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจลเกี่ยวอะไรนะแต่ว่าครีมนวดเนี่ยผมแนะนำ คุณเจเล็กยำด้วยนะครับว่าเรามีครีมนวดที่ใช้กับแชมพูด้วยซึ่งถ้าใช้คู่กันเนี่ยมันจะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับนะส่วนครีมนวดของยี่ห้ออื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นะก็คงจะหมายถึงครีมนวดทั่วไปนะครับอ่ะสรุปแล้วคุณเจเล็กยำย้ำมาตอนท้ายอีกนิดนึงครับว่าไม่ได้รับจ้างนะครับ ไม่ได้รับจ้างมาโฆษณาให้นะครับ <laughs> เป็นผู้ใช้จริงๆอ้าวขอบพระคุณคุณเจเล็กยำมากนะครับที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีแล้วยังเขียนรีวิวมาบอกเล่า 90 ให้ท่านอื่นได้ฟังบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับคุณเจเล็กยำ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D โด่ง Line ID Mr. D โด่ง2 Line ID Mr. D โด่ง3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ